สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอนพี่สาวลุงพลนะคะ มาแล้วนะคะ มารับย่าภาและก็น้องแหม่มนะคะ
เนี่ยติดหัวไม่ไง
โอ้ เสื้อลายทหาร
โอ้
เป็นหยังคือเสียดหูเสียดตาได้บ่เนี่ยหน้าล่างละบ่
อาบแล้วนะ
บ่
ก็จะไปปลุกเอาตอนน้ำฝนตกอีก
แม่นบ่
แสดงว่าบักเป็นนั่นบักมืออ่อนลืมเตือน
<laughs> ไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มเสื้อลายไปแล้ว <laughs> ใส่ลายยาพาเด้ล่ะ กาแฟได้กินละบ่ ยาย โชคดีเด้อไปไปพักกันไป ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนก็จะไปเฮ็ดกับข้าวให้ปู่กินแล้ว สองโมงแล้วนะคะ อือ หันสิกลับรถบ่ อ๋อเพิ่นสิออกทางทางใหญ่ เพิ่นบ่ไปทางนี้ ทางบ่ค่อยดีไปทางนี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ไม่เด็กน้อยนักเรียนคือบ่ทันได้เข้าโรงเรียนบัดนี้สองโมงแล้ว ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ไปกันแล้วนะคะ ไปกันแล้วเดี๋ยวป้าออนก็จะไปทำกับข้าวนะคะ ให้ปู่กินก่อน สองโมงแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ กับข้าวเช้าของปู่ผ่อง ก็ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมู แล้วก็ไข่ดาวสองฟอง ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเอาไปให้ปู่นะคะ กินนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ คุณ เอฟ ซี ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ อย่าพาน้องแหม่มนะคะ ก็ ไปแล้วนะคะ ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมลูกแล้วก็ พี่ชายเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ